สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆ สุผู้สุคนนะครับผม ทางช่องโบ๊ท วรรณภูมิ ลำเพลิน Official นะครับผม มื้อนี้นะครับผมก็อยากสิมาขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่อ้อย ขอบคุณแม่ราตรีนะครับผมที่ส่งหลายๆ อะไรหลายอย่างมาให้นะครับผม ในการใช้แต่งหน้า ในการใช้เกี่ยวกับการทำงานนะครับผม ก็แม่ส่งมาหลายหลายโดนแล้วนะครับผม แต่ว่าเพิ่งมีเวลาไปแวะบ้านมื้อวานนี้นะครับ แม่เล่นอยู่ท่าตูมอยู่สุรินทร์นะครับ ก็เลยขับไปบ้านประมาณ 30 กว่าโลนะครับผม ก็เลยแวะไปเอาบ้าน แวะไปบ้านนะครับผม ไปเอาของมานะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณแม่หลายๆ นะครับผม จักสิหาคำใดเนาะแม่มาขอบคุณนะครับ ก็จักสิจั่งใดนะครับผม จักสิขอบคุณจั่งใดนะครับผม มีแต่คำว่าขอบคุณนะครับผม ขอบคุณจากปากจากใจจริงๆ นะครับผม ของลูกคนนี้นะครับผม ของที่แม่อ้อยกับแม่ราตรีส่งของมาให้นะครับผม เป็นเกี่ยวกับการแต่งหน้า อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับผม ดีใจแฮงครับแม่ ดีใจนะครับผม เพราะว่าถ้าสิให้มันก็หลายบาทเนาะครับแม่ มันก็คือตีเป็นมูลค่าเงินบ่ได้ คือมันดีใจด้วยแบบคำว่าดีใจนะครับผม <coughs> เป็นว่าทางจิตใจนะครับ มื้อนี้ก็ได้รับของกันเด้อครับแม่ครับผม หันเห็นคลิปนี้เนาะ ขอบคุณมากๆ นะครับ คุณอะ ส่งมาหลายคักหลายแน่นะครับผม ส่งมาเยอะมาก โอ้เนาะ ดีใจเลยครับผม ก็บ่คิดว่าสิได้ขนาดนี้ครับแม่ บ่คิดว่าแม่จะส่งมาให้ขนาดนี้นะครับผม จะเอ็นดูเมตตาเด็กน้อยคนนี้นะครับผม ในการก้าวเข้ามาสู่ชายคาของคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม จักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับแม่ จักสิขอบคุณจั่งใดนะครับผม นอกจากคำว่าขอบคุณแม่นะครับผม ที่ส่งมาให้ ขอบคุณจากใจเลยนะครับผม ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วก็บ่แม่นแค่แม่อ้อยกับแม่ราตรีนะครับ ขอบคุณแม่ๆ ทุกคนนะครับผม ทุกบ้านเลยนะครับผม ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับผม บ่แม่นแค่ของ บ่แม่นแค่เงิน บ่แม่นแค่มาลัยนะครับผม ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับผม ทางคอมเมนต์ก็ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณจากใจเลยนะครับผม แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ มันดีต่อใจมากครับผมมันดีต่อใจอีหลีแม่บอกเลยว่า อ่านแล้วแบบดีต่อใจแฮงยิ้มยิ้มได้สู้ได้สู้งานได้ เพราะกำลังใจนะครับผม จากแม่สุขุสุขคนครับ อ๋อ นะครับมานะครับผมมาเบิ้งนะครับว่าแม่ส่งยังไม่นะครับดีใจแห้งแม่แต่ว่าแกะมาแล้วนะครับผมแกะมาแบบเช็คของนะครับผมเช็คแกะกล้องเช็คของก่อนนะครับว่ามียังบุ่มยังบอสินะครับผมแกะมาเช็คก่อนนะครับผมมาแล้วก็เลยนี่ครับผมอย่างเนาะกล่องยาวๆนี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวเบิ้งนะครับแม่เดี๋ยวแกะเบิ้งก่อน ยี่ห้ออย่างนี้นะครับผม <laughs> อ่านไม่ออกนะครับผมเอา อ่านไม่ออกนะฮะ อ๋ออะไรเนอร์เหรอครับแม่อุ้ย โอ้ยรีบ น่าฮักแห้ง เอ้ยขอบคุณครับอุ้ยแม่ไปได้สีงามจ้ะอุ้ยสีงามไม่ดี สีงามไม่ดีครับ ได้แล้วได้รีบแล้ว โอ้เอามันเป็นแต่ละสีแม่นบ่ครับนี่ มันเป็นแต่ละสีมั้งครับ อันนี้04 02อุ้ยคือเป็นนี่แท้ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับโอ้เนาะ โอ้พอดีเลยบ่ได้ซื้อเครื่องสำอางเลยประเทศนี้ อึ๊บอึ๊บอันนี้คืออะไร อันนี้คืออหย่าง อุ้ย อุ้ยสวย สีสวยมากครับแม่ นี่บัดนี้ ขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับโอ้แม่สีงามเมี่ยง เจอเลยคืนนี้ เจอเลยครับคืนนี้แล้วที่ใส่เลย อืม นี่นะครับผมจักส่งหยังมาเนี่ยบักหลายนะครับผม หลายเนี่ยเครื่องสำอางนะครับ อันนี้ก็แปรงอุ้ยพอดีเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้อันนี้ก็สิ โอ้อันนี้แนวเขียนอันนี้ตัวนี้ครับ ว้าว โอ้ขอบคุณแม่เด้อนะครับผมมันเบิ่งคลิปนี้อยู่นะครับผมให้ฮู้ว่า ลูกของนี่ ลูกชายคนนี้ดีใจแฮงนะครับแม่ โอ้ ซื้อเบิดนี่ก็บ่แม่นน้อยๆบาทเด้อนะครับผมค่าแรงไปเบิดเลยเว้าซื่อๆนะครับ คันซื้อเบิดนี่ก็ค่าแรงไปเบิดเลยอันนี้อะไรครับ อันนี้เซรั่มบ่ครับนี่เซรั่มหรือลิปสติกเนาะเบิ่งกันเบิ่งกัน โอ้ย Make up Natural Matte โอ้แนวสีบ่ครับแนวสีเบิ่งกันเด้อ เฮ้ยแม่อีหยังนี่โอ้มีแต่ของเล่นของเล่นใหม่มาแล้วครับ ของเล่นใหม่มาแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้เนาะนี่ผมว่าแนวล็อกหน้าได้นี่แม่นบ่ครับแต่งหน้าแล้วนี่อ่านบ่ออกมันมีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ มันจะมีแต่ภาษาอังกฤษภาษาปากีสหมดเลย โอ้เพียเพียเพียครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ครับโอ้พี่เด้อ มีอันนี้อันกะสิอาชิโร่อีก สุดยอดเลย อ้า โอ้ ทั้งรองพื้นนะครับผมทั้ง แป้งทั้งลิปปะนี่ แม่ครับ อยากจะบอกแม่ว่า คือแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ ลิปนี่แบบเป็นอิหยังที่แบบ คิดยากที่สุดเลยครับเนี่ยคิดยากที่สุดเลยว่าสิทาสีใดดีนะครับผม เพราะว่า แบบเป็นคนว่าเอ้า บางมื้อแบบทาแบบบางมื้อทาสีนี้เอ้าคือได้ทิปจั่งซี้ครับ <laughs> บางมื้อทาสีนี้คือได้ทิปจั่งซี้ครับผมเลยแบบเอาแล้ววะบัดนี้แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ คิดแล้วเอ๊ะมื้อนี้ทาสีใดดีเนาะมันสิได้ทิปนะครับผมคิดไว้เลยขอบคุณแม่ครับโอ๊ยขอบคุณครับเบิ่งพุ่นน่ะลิปบักหลายครับผมแม่ๆครับเอ้า บัดทีนี้ แป้งนำโอ้พอดีเลยเซริเซ่ อันนี้เซริเซ่ใช้ดีนะครับ ใช้ดีแฮง ครับผมแป๊บนึงนะครับเด้อ <laughs> เอา สวัสดีครับ
บ่ได้
บ่
แม่น
เอาไปหยัง
ว่าแต่ ไว้หน้าไงว่าเปียแท้
เอาเส้นดราม่าแหมเอาบ่
หน้าผมนี่หน้าผมนี่
ป้าห้องไหนนี่
อัน ข้างๆไปอั่นเติมลมอยู่อั่นปตท.แต่ว่าหัวอั่นลมเขามันหัก
สวัสดีครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าจากที่สิไปสูบไปปล่อยลมรถกับของตอนนี้
เอาที่ไหนมาดินี่
ก็ ปล่อยจั่งซั้น
เอาอิหยังเช็ดหน้าคือยังคิ้วไว้
เอาเปะเนาะ
<laughs> เขาต้องเป๊ะดิเขาเขียวเขาต้องเป๊ะดิเส้นหน้าเราเลือกคิดไว้
เอามากัน
โอ้เสียใจด้วยเนาะ
บ่ต้องเสียใจมีอยู่หลังรถ
<laughs> ครับผม อ่ะ นะครับผม เพียจูกับขวัญมากนะครับเปิดมาพักอยู่ของใกล้ๆนะครับผมพักน้ำผักครับผมคลิปนี้นะครับแม่ก็ขอบคุณแม่นะครับและขอบคุณจากใจจริงของลูกชายคนนี้นะครับผมดีใจครับแม่ดีใจหลายนะครับผม คือว่าคือสว่างนี่คือสีบ่ได้ซื้อแล้วล่ะครับเนี่ยไม่ได้ซื้อเลยแต่ผมสีบ่ได้ซื้ออีกแล้วล่ะแต่ที่ใส่อันนี้ไปคือแบบประหยัด ประหยัดได้หลายเติบเพียงครับแม่ประหยัดได้หลายเลยนะครับผม ก็จักสิเว้าคำใดเนาะแม่เนาะนะครับผมก็นอกจากคำว่า ฮักแพงนะครับผมแม่ๆสุผู้สุคนนะครับผมบ่ว่าที่สิส่งของส่งนั้นส่งนี้มาให้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่แหววนะครับถ้าเบิ่งคลิปนี้อยู่เด้อนะครับผมส่งผ้าพันคอมาให้นะครับผมน้องนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ อยู่ในรถนะครับผมบ่ได้เอาลงมานำนะครับผมใส่ขึ้นเตยล่านะครับผมก็ขอบคุณพี่แววหลายๆเด้อนะครับผมที่ส่ง ผ้ามาให้นะครับผมเป็นผ้าพันคอ ผืนใหญ่แรงนะครับผมเอาคลิปนี้นะครับขอบคุณแม่ครับขอบคุณหลายๆครับผมทุกการรับชมครับทุกการติดตามนะครับผมบ่มี ความรักความเพียงใดที่สิบอกที่สิเว้าให้ที่สิขอบคุณนะครับผมนอกจากคำว่า ขอบคุณ จริงๆมีแต่ขอบคุณ <coughs> เอ้ยนั่น <coughs> มีแต่ขอบคุณนะครับจามแล้วครับบัดนี้นี่ เบิดนี้ก็สิใช้ หันใช้บ่เบิดนะครับผมถ้าบ่นี่ก็สิแบ่งน้องนำนะครับผมแบ่งน้องๆนำ นะครับผมเอาไปใช้ ผู้ละนิดผู้ละหน่อยเนาะแม่เนาะขออนุญาตเด้อนะครับแม่ ขออนุญาตแม่นะครับถ้าบักหลาใช้บ่เบิดเนาะแม่ ก็ขอ อนุญาตแบ่งให้น้องจักอันสองอันนะครับผมพอน้องได้ใช้นะครับ พอน้องได้ใช้นำกันเนาะแบ่งกันไปนะครับผมเพราะว่าคันสิใช้เบิดนี่ก็บักหลาก็คือสิใช้บ่เบิดครับแม่ คือสิใช้บ่เบิด นะครับก็สิได้แบ่งให้น้องจักอันเนาะพอเป็นของขวัญปีใหม่ให้น้องได้ใช้ได้แต่งหน้านำเนาะแม่ครับเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็แล้วกันครับขอบคุณแม่สุคนสุคนสำหรับการติดตามขอบคุณแม่อ้อยแม่ราตรีด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เหมียวสำหรับผ้าพันคอด้วยนะครับตอนนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ